จะมี2เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือ เรื่อง
กองทุนพัฒนาสตรี
กองทุนพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน SML ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 56 นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้ข้อมูล ทางคณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกวันนี้นะครับ
วันนี้วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2556 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมจอมทองชั้นที่ 4 ศาลากลางจังหวัดพะเยา และมีการตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ 2556 ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 16 นายนพดล เมฆเมฆา เวลา 9 นาฬิกา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวเปิดประชุม หลังจากนั้นเป็นการตรวจติดตาม การดำเนินงานโครงการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ซึ่งมี 2 ประเด็นหลักก็คือ กองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีหน่วยงานต่างๆผู้ให้ข้อมูลดังต่อไปนี้ ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา ในอำเภอทุกอำเภอ สำนักงาน กองทุนหมู่บ้านแห่งชาติ สาขาที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ ธนาคารออมสินสาขาพะเยา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดพะเยา และ ธนาคารกรุงไทยสาขาพะเยา หลังจากนั้นเป็นการนำเสนอบรรยายสรุปเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีงบประมาณ 2556 โดยมีหน่วยงานผู้ให้ข้อมูล คือ นางณัฐยพรศรีสุบรรณพัฒนาการจังหวัดพะเยาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา และนางสาวอาลีอ้อยหอมประธานกรรมการกองทุนบทบาทสตรี ผู้ให้ข้อมูล
สตรีนะคะ ก็อย่างที่พวกเราทราบกันนะคะว่าเป็นนโยบายหนึ่งนะคะที่เร่งด่วนนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ย ได้ เน้นเป้าหมายไปที่สตรีไทยนะคะ การทำงานเนี่ยก็จะเน้นหลักอยู่ 3 ประการด้วยกันก็คือ จะเน้นไปที่ความต้องการของสตรีและก็มุมมองของสตรีเป็นหลักนะคะ เน้นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุก กระทรวงหรือว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสตรี แล้วก็ประสานมูลนิธิและองค์กรพัฒนาสตรีเพื่อเสริมการทำงานซึ่งกันและกัน เพื่อให้กองทุนพัฒนาสตรีนี้เป็นประโยชน์แก่สตรีมากที่สุดค่ะ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ก็จะ เน้นนะคะหรือว่าเป็นสตรีที่มีสัญชาติไทย อายุ 15 ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ หรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะหรืออาศัยอยู่ในหมู่บ้านชุมชนที่ขึ้นทะเบียนไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะคะ ของจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยนะคะมีสมาชิกกองทุนพัฒนาสตรี 2 ประเภทด้วยกันนะคะตามนโยบายของรัฐบาลเลยค่ะท่าน ประเภทแรกก็คือเป็นประเภทบุคคลนะคะ ก็คือสตรีแต่ละท่านนะคะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะซึ่งจังหวัดพะเยาของเราขณะนี้มีทั้งหมด 175,228 คนค่ะคิดเป็น 80% ของสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปในจังหวัดพะเยาค่ะ
หลังจากนั้นในภาคบ่าย คณะผู้ตรวจราชการ ได้ออกติดตาม ผลการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลเชียงม่วน ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน ซึ่งได้ออกตรวจติดตาม กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โครงการผลิตน้ำผึ้ง บ้านมาง หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านมาง อำเภอ เชียงม่วน จังหวัดพะเยา
ไม่เข้าใจว่าทำไม มันต้องเป็นอย่างนี้นับตั้งแต่
ค่ะสำหรับในการตรวจราชการของท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกในวันนี้นะคะ จังหวัดพะเยาได้นำเสนอปัญหา และอุปสรรคที่เราได้พบจากการดำเนินการกองทุนทั้งสองกองทุน และในส่วนของท่านผู้ตรวจได้ให้ข้อคิดเห็นและคำแนะนำในการดำเนินงานของกองทุนของเราในวันนี้ค่ะสำหรับจังหวัดพะเยาขอขอบพระคุณท่านนพดลเมฆเมฆาเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาติดตาม และสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนของจังหวัดพะเยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามารถโอนได้เมื่อไหร่ยังไง หรือว่าต้องมีกำหนดวันที่ทำ
ปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือ สามารถแก้ไขปัญหาที่ส่งได้ที่
จังหวัดพะเยาเนี่ย 86 หมู่บ้านที่ยังไม่ได้รับอนุมัตินะฮะ หมู่บ้านเนี่ย ย้อนไปเมื่อ 3-4 เดือนมาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านจะสอบถาม
ใน การทำงานมันก็ ถือว่ามันก็